ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมครับ หลายคนชอบใช้ผ้าเย็นเช็ดมือและเช็ดหน้าในช่วงเวลาอากาศร้อน แต่ทราบไหมครับว่าผ้าเย็นบางยี่ห้อ มีสารอันตรายเจือปนอยู่
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนขนาดเลย
พี่สมชายจ๋าขอผ้าเย็นผืนหนึ่งจากคลาย้ร้อน
โอ ย ได้เลย นี่เลยผ้าเย็น
เฮ้ยนี่มันยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
นี่ไง เย็นชื่นใจ ไม่เชื่อ ใช้ให้ดู นี่เลยคลี่ออกมา เย็นชื่นใจ
ยายพี่สมชายทำไมหน้ามันถึงได้แดงขนาดนี้ล่ะ
สงสัยจะเขินในหอย
บ้า
เขิน
ปอบเข้ากันอะไร
แสบหน้า
นั่น
แสบหน้าในหอยช่วยด้วยครับแสบหน้า
นั่น เฮ้ย
แสบหน้า
ผ้าเย็นและกระดาษเย็นเช็ดหน้า ซึ่งบรรจุซองพลาสติกที่เรานิยมใช้กัน ทั้งนี้เพราะราคาไม่แพง กลิ่นหอม ทำขึ้นจากผ้าสำลีหรือกระดาษ นำไปชุบส่วนผสมของแอลกอฮอล์ น้ำ และน้ำหอม แอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นส่วนผสมคือ เอทิลแอลกอฮอล์ เป็นตัวละลายน้ำหอมทำให้รู้สึกเย็นเมื่อใช้ แต่ปรากฏว่ามีผู้ผลิตบางราย หันมาใช้เมทิลแอลกอฮอล์แทน ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพราะตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ระบุห้ามใช้เมทิลแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง เนื่องจากเป็นสารอันตรายมาก หากนำมาเช็ดหน้า ผิวหนังจะเกิดผื่นแดง ระคายเคืองต่อตา และเมื่อหายใจเข้าไป จะเกิดการปวดศีรษะ คลื่นไส้ นอนไม่หลับ รับประทานเข้าไป จะคลื่นไส้ ตาบอด ตาพร่ามัว หรือถึงตายได้ เนื่องจากการหายใจล้มเหลว ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ในห้อยครับ
อะไรอีก
ผมนี่มีอาการคลื่นไส้แล้วก็ตาผ้ามัวไปหมดเลยครับ
เอาถ้างั้นรีบไปอาบน้ำเลยไป
ครับ
สนับสนุนโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข